สีฟ้า สีฟ้า ไม่นะ มันกำลังจะมาแล้ว ไม่รุ่นพี่คะรุ่นพี่ สีฟ้า What? นี่เราฝันไปงั้นเหรอ เมื่อคืนฝันเรื่องน่ากลัวมากเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฝันว่าอะไร แต่จำได้ว่ามันเป็นมันเป็นอะไรฟ้าฟ้า มันมีบางอย่างที่มันสีฟ้าฟ้า มันเข้ามายุ่งกับรุ่นพี่ มันทำให้เรากับรุ่นพี่ ความฝันนั้นมันแปลว่าอะไรกันแน่นะ ไม่ได้การเราเราต้องไปหาใครสักคนที่ตอบคำถามเราได้ เพื่อเราเอาชัยไหนๆเมื่อคืนเราฝันถึงสีฟ้านั้นเราใส่กางเกงในสีฟ้าไปแล้วกัน สีฟ้า ถ้าพูดถึงความฝัน ถ้าพูดถึงฝันร้ายฉันก็พอจะนึกถึงอะไรบางอย่างอยู่ ฉันคิดว่าพวกเขาจะต้องช่วยฉันได้แน่ๆเลย โอเคเออเออถามใครดีล่ะ ถามจากหัวหน้าชมรมกันเลยกันนะท่านนะคะ คือว่าเมื่อคืนน่ะฉันฝันร้ายมากเลยค่ะ ฉันฝันว่ามีสีฟ้าๆนะคะ แล้วก็มีภาพของเอ่อคนที่ฉันแอบหลงรักนะคะ แล้วก็มันมีบางอย่างเกิดขึ้นในความฝันมันอีลุงตุงนังมันยุ่งเหยิงไปหมดเลยค่ะ ฉันรู้สึกเครียดมากจะทำยังไงดีแล้วค่ะ
อืม จากที่เล่ามาผมคิดว่านั่นอาจจะเป็นลางบอกเหตุก็ได้นะครับ
ลางบอกเหตุแล้วคะ
คุณฝันถึงคนที่คุณรักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ผมคิดว่าบางทีคนที่คุณรักอ่ะอาจจะกำลังมีปัญหาหรืออาจจะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้น อย่างเช่น คนที่มีผมสีฟ้าอาจจะมาเป็นคู่แข่งหัวใจของคุณก็ได้นะครับ โหตกใจอะไรขนาดนั้นครับเนี่ย
คนที่ผมสีฟ้าจะมาแย่งรุ่นพี่ไปจากฉันอย่างนั้นเหรอคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะก็ก็มัวๆเอา
ไม่ได้การแล้ว คนที่ผมสีฟ้า
เออคุณครับ
คนที่มีผมสีฟ้าฉันคงจะต้องรีบทำอะไรสักอย่างสินะ
เอออันนี้ผมก็แค่เดาเอา
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือฉันในครั้งนี้อ่ะขอบคุณจริงๆค่ะ
เอ อ
สีฟ้า ผมสีฟ้าฉันต้องกำจัดมัน
ฮัลโหลคุณฟังผมอยู่หรือเปล่าครับเนี่ยเออเออช่างช่างมันเถอะนะ
กำจัดมัน ไอ้ กำจัดมัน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 กำจัดคนที่มีผมสีฟ้ากำจัดคนที่มีผมสีฟ้า แต่ว่าโอ้เดี๋ยวนะนี่ปีกกางเกงในแล้วก็แม้แต่กางเกงในของฉันก็เป็นสีฟ้า เพื่อเอาเรื่องชัยสีฟ้ามันอาจจะทำให้รุ่นพี่หลงรักรุ่นพี่อาจจะกำลังชอบสีฟ้าอยู่ เพราะฉะนั้นฉันเลยใส่กางเกงในสีฟ้ามาแต่ฉันต้องกำจัดทุกคนที่มีสีฟ้าออกไปจากชีวิต ออกไปจากโรงเรียนนี้โอเคเอาล่ะ กำจัดคนที่มีสีฟ้ากำจัดคนที่มีสีฟ้า เอาล่ะ เหยื่อคนแรกอีหัวฟ้าในห้องสมุดน้อยอีนางนี่ชอบอ่านหนังสือการ์ตูนโป๊น้อยมีความสุขจังเลยนะยะปิดประตูก่อน เอาละเตรียมมีดแล้วเดินเข้าไปข้างหลังแล้วก็ นี่คือโทษฐานที่แกไม่ยอมแบ่งฉันอ่าน นี่แน่เอาเอาเอา <laughs> มิกาตายแบบไม่รู้ตัวแกจะรู้ตัวช้าเกินไปใครเปิดประตูมาเนี่ย ทุกคนไปต้น ถูกเป้งเปิดเธอเปิดเปิดเปิดได้ไงวะ เฮ้ย เดี๋ยวมีคนเห็นเดี๋ยวมีคนเห็นต้องรีบลากศพก่อนอุ้มอุ้มศพอ่านี่มาอีนางหัวฟ้า นี่มันหลบอยู่ตรงนี้จะได้มีคนเห็นศพ ถ้าลากแล้วก็เดี๋ยวมันจะจะยิ่งไปกันใหญ่ด้วย กางเกงในสู่สาธารณชนสีขาวสู้ฉันก็ไม่ได้หรอกฉันใส่กางเกงในสีฟ้าเนื่องจากเยนนี่เป็นเหยื่อคนแรกฉันจะทำให้แนบเนียนกว่าเหยื่อคนอื่นๆก็แล้วกัน เผาทิ้งซะเลยดีไหมนะหลักฐานจะได้ไม่เกิดเราเข้าไปติดอยู่ในคุกอัสคาบันตั้งหลายปีไม่อยากจะกลับไปง่ายๆอีกรอบหรอกนะเพราะฉะนั้น ฉันจะเผาทำลายหลักฐานนี้ทิ้งซะ ศพแกจะต้องไม่มีเหลือเอาละก่อนอื่นก็วางทิ้งไว้ตรงนี้รอคนเข้าเรียนก่อนก็แล้วกัน เอาละไปวิ่งเล่นรอเวลามาตอนนี้คนน่าจะไปเข้าห้องเรียนกันหมดละ ได้เวลากำจัดศพ ระหว่างทางที่อุ้มไปน่าจะไม่มีคนนะโอเคไม่เห็นไม่เห็นค่อยอุ้มไป ค่อยๆเดินตรงนี้จะมีไอ้พวกนักเลงอยู่ไหมเนี่ยรีบเปิดประตูก่อน เอาวางไว้เนี่ยกัน โอเคแนบเนียนปิดประตูไอ้พวกนักเลงพวกนั้นเนี่ยเข้าห้องเรียนหรือยังน้อยยังไม่เข้าเหรอถ้าเราอุ้มมาต้องโดนมันฟาดแน่เลย รอพวกแก ออดดังแล้วนะเว้ยเออไปเลยไปเดินไปเดินไปอย่างนั้นแหละไปเรียนซะรู้พวกแกไม่ได้ตั้งใจเรียนจับตุกจับกลุ่มคุยกันเดินเข้าไปเดินไปอย่างนั้นฉันรีบ
อะไรนะอินนาชินีไปโดนประตูฉันทำไมวะ
เดินเลยไอ้ โอ๊ยไปได้จะโดนตมตมตูดเลย เดินไปสิเว้ยเดินเร็วๆเลยสิเว้ยพวกนักเรียนพวกนี้ไม่ได้สนใจรอยเท้าเปื้อนเลือดที่อยู่ที่พื้นใช่ไหม โอเคเอาละ โอ้โห ท่านอนทำไมมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย โอ้โหเป็นท่านอนที่มีเสน่ห์มากโอ้ปิดตัวปิด เป็น ท่านอนท่าตายที่เออทำไมถึงได้เซ็กซี่เหลือเกินเนี่ย โอ้ baby sexy นี่เธอฉันว่าถ้าเธอไม่ตายเธอน่าจะไปลองเป็นเอ่อนักยิมนาสติกนะจ๊ะโอเคมา ใส่เข้าไป นี่ลงไปอยู่ในนี้เลยจ้า นอนอยู่นี้ไปก่อนนะจ๊ะอ่าแล้วเราก็ ใส่อาวุธเข้าไป เผาเลย โอเค ลาก่อนเหยื่อคนแรกของฉัน <laughs> เอาไปตอนนี้เราก็ไปเข้าเรียนให้แนบเนียนก่อนเลยแล้วกันนะนี่เราตัวเปื้อนเลือดได้ลืมที่เผาเสื้อทิ้งไว้ด้วยเอาไงดีวะครูคงจะไม่สังเกตหรอกมั้งเนาะทำไมกดไม่ได้เนี่ย อ๋อแล้วเราอ้าวอ้าว เฮ้ยนี่ เธอ
What in the world happened to you?
ทำไม ตัวถึงเปื้อนเลือดแบบนั้นเนี่ยฮะไปที่ห้องพักครูเดี๋ยวกับฉันอยู่นี่เลยนะ
Fighting with other students. The counselor will deal with this.
แย่แล้วลืมเผาเสื้อหน่อยนี่ต้องหาข้อแก้ตัวแล้ว นี่มันอะไรกันอ่ะฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเธอจะมีสภาพนี้ในห้องเรียนเนี่ยตอบคำถามฉันมาเดี๋ยวนี้ว่าทำไมตัวถึงได้เปื้อนเลือดเต็มไปหมดเลยนะคะ บอกมานี่เรื่องของใครเธอหรือว่าเรื่องของใครกันแน่ โกหกแล้วเอาไงดีเอาไงดีเออเออคือว่าเออคือหนูหนูเมนมามากค่ะแล้วที่โรงเรียนไม่มีผ้าอนามัยให้เปลี่ยนนะคะโรงเรียนไม่มีผ้าอนามัยงั้นเหรอนี่เธอไม่รู้จริงเหรอว่าผ้าอนามัยอ่ะไปซื้อที่สหกรณ์เอาก็ได้นะคะ เธออย่ามาโกหกฉันนะผู้หญิงที่ไหนจะเมนมาแล้วไปเมนไปเปื้อนหัวขนาดนั้นเธอยืนกับหัวอยู่แล้วไงฮะ อย่ามาโกหกตอแหลฉันจะไม่รู้ว่าเธอจะโกหกไปทำไมกันแล้วก็นะแต่ว่าการโกหกไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย เข้าใจไหมเขาน่ะพูดความจริงกับฉันไปด้วย ไม่ใช่มาโกหกแบบนี้
I'm sending you home for the rest of the day.
ไม่อย่างนั้นฉันจะตัดสินโทษเธอตอนนี้กลับบ้านไปได้แล้วแล้วฉันก็โดนอาจารย์ใหญ่
You are hereby dismissed.
บังคับให้กลับบ้านเนื่องจากประจำเดือนเปื้อนตัวต้องมาเรียนใหม่อีกทีในวันพรุ่งนี้ สวัสดีเธอ สวัสดีจ้าจะลองกินเค้กสักชิ้นดูไหมจ๊ะไม่ละค่ะฉันกลัวเธอจะใส่สารหนูเข้าไปใส่ไซยาไนด์เข้าไปไหมเออคือฉันไม่ใส่ของแบบนั้นเข้าไปหรอกนะจ๊ะ เอาทำไมล่ะเธอรู้ไหมว่าไซยาไนด์เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ปรุงอาหารชั้นดีเลยนะมันสามารถช่วยเธอแบบว่าคนกินนะกินแล้วอร่อยจนถึงสวรรค์เลยนะจ๊ะรู้เปล่าอุ้ยตายแล้วนะเห็นหน้าอกเธอรู้สึกยอมแพ้ไม่ได้ใหญ่อัดหน้าแม่งเลยนี่แน่ฉันคิดว่าเดินไปเดินมาที่ตัวเปื้อนเลือดแบบนี้มันอันตรายเกินไปหน่อย ทางที่ดีเราควรที่จะไปเข้าชมรมศิลปะต่อให้ตัวเปื้อนเลือดก็จะได้ไม่ถูกสงสัยหลอกคนอื่นว่าเป็นสีหกใส่ก็น่าจะได้อยู่ขอเข้าชมรมศิลปะนะจ้า เข้าเรียบร้อยอ่ะฮะอ่ะฮะ โอเคแล้วขอเอาเลือดโปะตัวนิดนึงนะคะเนียนเนียนได้อยู่ใช่ไหม
อุ้ยนี่มันนมหรือแตงโมเนี่ยขอลองบีบดูหน่อยได้ไหมครับ
อือหือขอกันเลยนี่เดี๋ยวแป๊บเตะให้เป็นหมันเลย เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ เฮ้ยเลือดหลิงกันเลือดเลยอะเธอไม่ใช่เลือดหรอกค่ะ เออขอโทษนะจ๊ะที่ดูเหมือนเลือดไปหน่อยนะพอดีว่า เธอคงคิดเองคือมันเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งนะเธอซีเรียสเลยนะ นี่ไง
ได้ไปแล้ว
จะมีคนเดินมาเห็นไหมนะ เอาไงดีจะลากศพเลยไหมแต่ถ้ามีคนมาเห็นตอนเราลากล่ะกรรมการนักเรียนมา เห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นไหมมันจะเห็นไหมเนี่ย
ตายนี่มันอะไรกันเนี่ย
เห็น เห็นเหรอเห็นเหรอ
อาจารย์คะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ช่วยไม่ได้ต้องเก็บที่เหลือรวดเดียวไปเลยไปซะอีกหัวฟ้า
เฮ้ยอะไรอะโอ๊ยตายแป๊บโอ๊ย
แกมังอาจเห็นงั้นเหรอ
ผมเห็นแล้ว
ปิดปาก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 
จะให้เหลือพยานและหลักฐานไม่ได้
ทิ้ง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 อาวุธไปรีบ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 เดี๋ยวมันจะมีคนไปฟ้องครูค่ะแล้วเรารีบอาบน้ำทิ้งอาวุธทิ้งเสื้อผ้า โอเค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 เอาละเอาละเออเปิดเปิดเปิดอะไรนะมีคนฆ่ากันงั้นเหรอ ไหนไหนไหนคิวคิวคิวนูนูดแก้ผ้าก่อนอาบน้ำรีบทำอะไรหลักฐานให้เร็วที่สุดโอเค
No, it can't be.
No because me <laughs> ทำไมตรงนี้เราอยู่ตรงนี้แต่เราได้เสียงครูสะท้อนมาถึงหัวใจเลยละเนี่ย ตำรวจห้านาทีอยู่ถูกแล้วก่อนโอเคเก็บทำลายหลักฐานทำลายหลักฐานทำลายหลักฐานนะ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  โอ้ my god มันเลือดหรือเปล่าน่ะโอเคเอาละทิ้งไป ขยะทิ้งด้วยฉันเอาขยะมาทิ้ง ไม่มีใครรู้หรอกค่ะ หรือเปล่ามันน่าจะไม่มีใครรู้นะไม่มีหลักฐานแล้วล่ะ เฮ้ยไปดูดีกว่าว่า โอ้ my god เลือด โอ้เลือดโอ้มีคนตายประธานชมรมตายโอ้ไม่ อาจารย์คะโอ้โอ้โห หนูขอถ่ายภาพหลักฐานที่เกิดเหตุเอาไว้นะคะอาจารย์ โอเคหนูขอถ่ายภาพไปก่อนนะคะ นี่โอ้โหเป็นการตายที่เป็นซากซากเออเป็นสภาพศพที่แบบว่าอืม นะคะโอเคนะเดี๋ยวครูคนนี้มั่ง ถ่ายทั้งทีก็ขอเอาแบบโอ้โหกางเกงในก็สีน้ำเงินใช่เหรอเนี่ยใช่ป่าวะ ขอดูหน้าผู้ตายให้ชัดๆหน่อยดีกว่า เออ ถ่าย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  หนูเดี๋ยวโตขึ้นหนูอย่าไปชมรมถ่ายภาพอะค่ะ นี่ถ่ายสักรูปหนึ่งอะ นี่ค่ะอาจารย์ขาเชื่อหนูสิคะไอ้คนข้างหลังนี่แหละค่ะเป็นคนร้ายอะ ยี่นี่ยี่นี่แน่นอนยี่นี่แน่นอนเธอคือคนร้าย อาจารย์ค่ะเชื่อหนูสิคะอาจารย์ ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยค่ะรู้สึกยังไงที่นักเรียนตัวเองเสียชีวิตบ้างคะ โอ้โหรู้สึกฟินมากเลยโอ้ไม่ใช่ค่ะนักเรียนเสียชีวิตแล้วทำไมอาจารย์ถึงไม่ปิดกระโปรงให้เขาล่ะคะเนี่ย
ตำรวจมาที่โรงเรียนนี้ อ๋อ พบเอ่อศพนะมีหลักฐานหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ว่าก็ไม่พบร่องรอยผู้ต้องสงสัยใดๆเลยอ่ะ ฮะตอนนี้ยันจังของเรายันปุริของเรานะครับก็
ใหม่ใหม่ตอนนี้ยันปุรีก็รอดพ้นคดีนี้ไปอย่างง่ายดายตำรวจกลับไปพร้อมกับมือเปล่านะคะ ฉันก็ยังคงตามรุ่นพี่ต่อไปตอนนี้เหลือหัวฟ้าให้กำจัดอีกแค่หนึ่งเดียว ขอรอก่อนค่ะรุ่นพี่ฉันจะปกป้องรุ่นพี่จากหัวคนหัวสีฟ้าเอง และแล้วชมรม ดนตรีก็ถูกปิดตัวลง ชมรมเกมเองก็ปิดเหมือนกัน <laughs> ชมรมเกมปิดชมรมดนตรีปิดไอ้ชมรมศิลปะไม่ปิดแล้วเนี่ยเอ๊ะนอนดีกว่ารุ่นพี่คะอดทนหน่อยนะคะ อีกเดี๋ยวฉันจะทำให้รุ่นพี่ เป็นอิสระจากคนผมสีฟ้าเอง
ตรงแล้วตอนนี้เราต้องมาแสดงความเสียใจกับ นักเรียน เรียนที่เสียชีวิตไป ขอให้ทุกคนร่วมไว้อาลัยแต่ผู้เพื่อน ผู้ล่วงลับไปทุกคนมีผมโทนสีฟ้า อมน้ำเงินนิดหน่อยแล้วก็มีควันหลงมาหนึ่งคนน่า
<laughs> จะเป็นต้องฆ่าค่ะว่าเขาเห็นเหตุการณ์นะนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเป็นพยานได้เลยต้องเสียบซะเลยโอ้โห อะไรเนี่ยทำไมมันเป็นมุมนี้ล่ะเนี่ยเริ่มต้นมาที่ มุมศักดิ์สิทธิ์ อ๋อ ฉันดูอีโรติกเหลือเกิน อ๋อ ทำไมกางเกงมันเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ย อุ้ย มีคนเอามาเห็นแล้วโอ้โหดูหน้าตา มัน โอ้ยมาหักผักมาตกใจหมดเลยอุ้ยดอกเอ้ย เป็นเกย์หมดเลยไอ้พวกนี้เนี่ยแผนของเราวันนี้คือฆ่าเย็บผมสีอ่าฟ้านะคะ อีกคนหนึ่งนั่นเองเตรียมมีดก่อนละ อ่าเอ๊ะ โอเคอุ้ยหน้าอกเราเล็กแล้วต้องรีบขยายใหญ่ก่อนฟรึบเดี๋ยวไม่เนียนนะคะเดี๋ยวไม่เนียน อืมช่วงเนี้ยคนที่ตายไปมีแต่คนผมสีฟ้าทั้งนั้นเลยฉันก็เป็นห่วงตัวเองจังเลยแต่ว่าแต่ว่าคือพอดีว่าฉันทำของหายอ่ะเป็นของบางอย่างช่วยหาให้ฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ ว่าอย่าถามนะว่า คำถามไม่ได้หายได้ยังไงอ่ะแค่ขอให้ช่วยหาหน่อยก็พออ่ะอันเนี้ยนะนะจ๊ะเนี่ยดูเงาก็น่าจะรู้นะว่ามันคืออะไรอะนะ ดู ปิดประตู โอเคเอาละ
ไปซะอีหัวฟ้าคนสุดท้าย
โอ้ยอะไรจะกินก็ขอดีๆกันเลยเออตายแบบ สไหนฉันล่ะ
นี่จะทวงอยู่เนี่ย
ทำไมมีเสียงเหมือน
ทำไมเสียงเหมือนมีใครจะได้ยินเลยพลาดแล้วเนี่ยเรา เฮ้ยนั่นนั่นศพนี่นะมีคนเห็นจริงด้วยเว้ย
โอ้ยมันเลือดนี่นะ
เอาไงดีละเนี่ย สงสัยรอบนี้จะทำลายศพไม่ได้ช่วยไม่ได้ ทำลายหลักฐานอย่างเดียวเหมือนคราวที่แล้วก็แล้วกัน
โอเคโอเคเออเลือดเลือดเลือดชุดนักเรียนชุดนักเรียนล้างตัวล้างตัวล้างตัว จริงๆไม่ต้องรีบก็ได้มั้งเอาละแล้วก็เอาเหมือนเดิม step เดิม ฉันว่า step เนี้ยดีสุด อ่ะออกไม่ได้ลืมไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเดี๋ยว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 นี้มันทำระบบไม่ให้ไม่ให้แก้ผ้าออกไปแล้วเหรอเนี่ย ทิ้งไป โอเคเอาขยะเผาไปด้วยอะ เนียนเพื่อความเนียนนะคะเพื่อความเนียนอ่าละอึ๊บต่อไป เผา เหมือนเดิม ชิวๆคราวนี้แหละ จะไม่มีใคร มาพรากรุ่นพี่ไปจากฉันได้อีก พวกแกทุกคน ที่คิดจะขัดขวางฉัน มันต้องต้องตาย และฉันเท่านั้น ฉันเท่านั้นที่จะเป็นคนที่รุ่นพี่รัก ฉันเท่านั้นที่จะเป็นคนที่รุ่นพี่หลง ฉันเพียงคนเดียวเท่านั้น <laughs> สำเร็จไปได้ด้วยดีอีกครั้ง เอาล่ะคราวนี้ นอนและรีบไปหารุ่นพี่บอกความรู้สึกของเรากับรุ่นพี่ดีกว่า รุ่นพี่คะ ถึงแม้บรรยากาศรอบๆมันจะมืดมนเพียงใดแต่จิตใจของฉัน ทันทีที่รุ่นพี่มามันจะส่องแสงสว่างดุจดังดวงอาทิตย์ที่อยู่บนฟากฟ้าที่ไม่มีวันดับ ถึงแม้จะมีกลางคืนแต่สุดท้ายมันก็จะวนกลับมาจะเป็นกลางวันอยู่เหมือนเดิม อ่
รุ่นพี่คะ ฉันรอรุ่นพี่ที่น้ำพุทุกวันเลยนะคะ อ่ารุ่นพี่มาแล้ว รุ่นพี่ตรงมาหาเราแล้ว รุ่นพี่คะ อ่า อ่า อายุโอเคอะไรกันล่ะคะฉันก็ปกตินะคะรุ่นพี่อ๋อรุ่นพี่รุ่นพี่อ๋อรุ่นพี่เอาตูดมาถูขาฉันโอ้ยรู้สึกหวั่นไหว รู้สึกมีความสุขอ่ะเห็นไหมคะ แค่รุ่นพี่อยู่ข้างๆฉัน เราก็เป็นสีชมพู อ้ายรู้สึกเขินรุ่นพี่ที่นั่ง ตูดลอยอากาศอยู่แบบนี้ที่ดูหน้าขำขันอ๋อดูแล้วฟินมีความสุข จะกั้นอารมณ์ไม่อยู่แล้วโอ้ยโอ้รุ่นพี่เอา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 ข้อศอกมาถูก้นฉันเหรอคะเนี่ยอ๋อจะใส่กางเกงในสีแดงมาเพื่อให้รุ่นพี่ถูเข้ามาได้เลยนะคะเนี่ยโอ้สีกางเกงในฉันก็สีหนังสือของรุ่นพี่ มันสีเดียวกันเลยค่ะรุ่นพี่ขารุ่นพี่คิดอะไรกางเกงในฉันหรือเปล่าคะเนี่ยโอ้ยเขินเหลือเกิน แค่นี้ฉันก็ฟินแล้ว คนที่ดูอยู่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดส่งให้เพื่อนดู กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ แล้วพบกัน part หน้าค่ะ part หน้าอยากให้ทำอะไร ประมาณไหนบ้าง ก็เม้นบอกกันได้นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ